สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันพุธที่ 3 กรกฎาคม 2567 มานำเสนอครับ คำตอบชาวบ้านถึงลุงตู่ มีคำสองคำที่เหมือนแต่ไม่เหมือน ที่รัฐบาลเลือกตั้งมักทำโดยเข้าใจว่าเหมือน คือคำว่าตามใจประชาชนกับเอาใจประชาชน ประชานิยมโดยไม่คำนึงถึงปัญหาแท้จริง ซ่อนโกงเอาไปแบ่งกัน ผ่านการลดแลกแจกแถม หรืออย่างการแจกเงินดิจิตอลคนละหมื่นเป็นต้น นั่นนโยบายตามใจ คือตามแจกประจบประชาชน เพราะขึ้นชื่อว่าแจก ยิ่งแจกเงินด้วยแล้วล่ะก็ใครบ้างล่ะที่ไม่ชอบ ตั้งแต่เจ้าสัวยันเจ้าพ่อเจ้าแม่สมประโยชน์ตนทั้งนั้น การดูแลปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ ขจัดทุกข์บำรุงสุขชาวบ้าน รัฐบาลคอยเข้าไปช่วยเหลือแก้ไขให้กลไกระบบรัฐเดินเที่ยงตรง นั่นคือการเอาใจประชาชน เอาใจคือการเอาใจใส่ต่อปัญหาสุขทุกข์ชาวบ้านทั่วหน้า โดยไม่เลือกว่าพื้นที่นี้เลือกพรรคเราหรือไม่เลือก การเอาใจใส่แบบนี้ประโยชน์สุขเกิดกับคนส่วนใหญ่ แต่จะขัดใจบางพวกบางกลุ่มที่เสียประโยชน์ตน ประเภทบ้านใหญ่นั่นนะตัวดีนัก ชอบเอารัดเอาเปรียบสังคม ระบบรัฐก็ประจบเอาใจมักออกนโยบายเอื้อธุรกิจมึงสนองโกงกู เรื่องการพูดเหมือนกัน พูดกับพล่ามใช้ปากเหมือนกัน แต่ผลมันต่างกัน ไปไหนๆขึ้นเวทีไหนก็พูดให้สัญญิงสัญญาไปเรื่อย นั่นเขาเรียกพล่ามไม่เรียกพูด ร้อยเวทีพันสัญญา อย่าว่าแต่ทำได้เลย แค่ให้จำที่ตัวเองพูดไว้ในแต่ละที่ให้ได้ แค่นั้นก็ยกให้เป็นพล่ามเอตทัคคะแล้ว อดีตนายกชาติชายชุนหวัน พูดเป็นสัจการเมืองไว้ประโยคหนึ่งว่า ก่อนพูดเราเป็นนาย เมื่อพูดออกไปแล้วคำพูดจะเป็นนายเรา อันนี้จริง 9 ปีรัฐบาลประยุทธ์ไม่มีเอี้ยอะไรสักอย่าง ประเทศมีแต่ถอยหลัง ประชาชนอดอยาก พรรคไหนใครพูดคงไม่ต้องบอก ชาวบ้านที่ใจเป็นธรรม ฟังแล้วอยากถมใส่ แต่เสียดายก้อนเสลดจึงอมไว้ แต่อีกส่วนที่ติดตามนโยบายตามใจสไตล์ประชานิยม โกงเอามาลดแลกแจกแถมที่เรียกว่าแบ่งปัน ก็เชื่อหลงไหลได้ปลื้ม พากันประโคมโหมขยม เออ จริงด้วย 9 ปีลุงตู่ไม่ทำเอี้ยอะไรสักอย่าง มันก็ไม่ต่างนกที่ไม่เคยเห็นฟ้า ปลาที่ไม่เคยรู้จักน้ำทั้งที่ว่ายอยู่ในน้ำ แล้วถึงวันนี้เป็นไง จาก 9 ปีสู่รัฐบาลใหม่เศรษฐาเพื่อไทยตามที่โหยหา ยังไม่ทันถึง 9 เดือนด้วยซ้ำ บริหารแบบตามใจตามอยาก ประชาชนแบบฉาบฉวย จากรัฐบาลเพื่อไทยที่คุยขโมงทำได้ทำทันที ประชาชนจะเป็นเศรษฐีกันทุกคน กับบริหารขัดใจแบบลุงตู่ ด้วยไม่ยอมทำตามใจชาวบ้านไปทุกเรื่อง แต่เอาใจใส่กับเรื่องที่เป็นประโยชน์ระยะสั้นระยะยาวคนส่วนใหญ่ในทุกเรื่อง ที่ด่ากันว่า 9 ปีไม่ทำเอี้ยอะไรสักอย่าง ถึงตอนนี้ก็เข้าตำรา จะรู้ว่าของนั้นมีค่าก็ต่อเมื่อมันหายไปเสียแล้ว ทองเผายังไงยังไงลงท้ายก็คือทอง ตะกั่วชุบทองไม่ต้องเผา แค่หมาเยี่ยวรถก็ลอกแล้ว ขณะนี้คำที่พูดกับการไม่ทำและถึงทำก็ทำไม่ได้ มันประจานไหนธาตุทองไหนธาตุตะกั่วตัวมันเองชัดแล้ว ยุคไอทีไม่ต้องอาศัยโพลสำนักไหนสำรวจ ใครมีมือถือก็เป็นเจ้าสำนักสื่อ สะท้อนปัญหาปากท้องชีวิตความเป็นอยู่ชาวบ้านได้ด้วยตัวเองกันทุกคน โซเชียลมีเดีย TikTok YouTube X สำรวจให้ทุกวัน เป็นปฏิกิริยาสังคมสะท้อนเงารัฐบาลเพื่อไทยบริหารใสแจ๋วกว่ากระจก โดยไม่ต้องพึ่งบริการบ้านเล็กบ้านใหญ่เช็ดถูเหมือนพวกโจรใส่สูทคำว่าพลุ่งพล่านคือปฏิกิริยาสังคม บอกความเดือดร้อนชาวบ้านจากทุกหย่อมหญ้าขณะนี้ ผู้คนตลาดร้านค้า สะท้อนความอัดอั้นในรัฐบาลเพื่อไทยบริหาร วันนี้ ชนิดทะทั่งพรั่งพรู sample สักรายการก็ได้ ดูจากภาพ น่าจะเป็นท่านผู้ขับแท็กซี่ ถ้าไม่ใช่ ก็เป็นชาวบ้านสามัญชนทั่วไปอย่างผม อัดคลิประเบิดความอัดอั้นต่อปัญหาปากท้องชาวบ้าน ที่ไม่ได้รับการแก้ไขใดๆ จากรัฐบาลเศรษฐาไว้ประมาณนี้ มาวันนี้นะครับ โคตรคิดถึงลุงตู่เลยนะครับ ตอนลุงตู่อยู่หลังโควิดมา สงบร่มเย็นหาเงินหาทองสะดวกสบายนะครับ ความเจริญที่ลุงตู่สร้างไว้เยอะแยะมากมายมหาศาล เดินตลาดนัดจะเหยียบกันตายนะครับ ทุกคนมีมือถือเครื่องเดียว จับจ่ายใช้สอยด้วยแอปคนละครึ่ง แอปเป๋าตังนะครับ จ่ายกันแบบคนละครึ่ง รัฐบาลครึ่งเราครึ่ง เซฟไปแบบครึ่งครึ่งเลยนะครับ มาวันนี้รัฐบาลนี้ทำเอี้ยอะไรบ้างนะครับ ถ้าวันนี้มึงไม่กู้500,000 ล้าน มึงบริหารประเทศไม่ได้เลยใช่ไหม อ้าว ฝากทุกคนนะครับ ฝากแชร์ไปถามนายกด้วยนะครับว่า ถ้าวันนี้มึงไม่กู้500,000 ล้าน ประเทศชาติมันเดินหน้าไม่ได้ใช่ไหม มึงบริหารประเทศไม่ได้ใช่ไหม วันๆเอาแต่เที่ยวเที่ยว ทุย ประชาชนจะอดตายอยู่แล้ว ทุย ไหนบอกว่าเก่ง รัฐบาลที่บอกว่ามาจากประชาชน ฟังเสียงประชาชน จะทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย เพื่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน ฟังนะ ฟังเสียงประชาชนที่เขาเลือกคุณมา เขาสะท้อนถึงการทำงานรัฐบาลพวกคุณตรงๆเต็มๆ และไม่ใช่รายนี้รายเดียวนะ เป็นสิบเป็นร้อยราย ถ้าเป็นสมัยรัฐบาลลุงตู่ที่เพื่อไทยบวกก้าวไกล แท็กทีมถล่มกันตอนนั้นละก็ คำว่ามึงไม่กู้500,000 ล้าน มึงบริหารประเทศไม่ได้ใช่ไหม คำว่าวันๆเอาแต่เที่ยวเที่ยว ทุย คำว่ารัฐบาลนี้ทำเอี้ยอะไร ประชาชนจะอดตายอยู่แล้ว และคำว่าทุย ไหนบอกว่าเก่ง ติดแฮชแท็กขึ้นเว็บแดงเว็บส้ม ปั่นกันเรตติ้งกระฉูดไปนานแล้ว นั่นยังเรียกว่าปั่นตามขบวนการ I.O. แต่เมื่อแดงส้มเสพสมบ่มีสม แบบขมขื่นแล้ว ขบวนการปั่นแฮชแท็กก็หายไป ที่หายใช่ว่าบ้านเมืองฟุ้งเฟื่องเรืองจำรูน เพราะมีเพื่อไทยเป็นรัฐบาล มีก้าวไกลเป็นฝ่ายค้าน ทำหน้าที่ตรวจสอบถ่วงดุลในระบบรัฐสภาสมบูรณ์นะ เพราะกำจัดรัฐบาลลุงตู่ที่ประณามกันว่ารัฐบาลเผด็จการ พ้นจากความเป็นก้างขวางคอสำเร็จแล้วต่างหาก การปั่น fake news ติดแฮชแท็กจึงหมดความจำเป็นที่จะทำกัน แต่ตอนนี้ทุกคำพูดที่ปั่นใส่รัฐบาลลุงตู่พลันย้อนสนองถล่มใส่รัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทยแทบจะ dialogue เดิม เพียงเปลี่ยนชื่อคนและชื่อพรรคเท่านั้น ที่สำคัญทุกคำประณามมันสะท้อนออกมาจากทุกยากปัญหาชีวิตความเป็นอยู่ชาวบ้านโดยตรง โดยชาวบ้านในมุมเปรียบเทียบแบบบ้านๆ โดยไม่ต้องพึ่งบริการ I.O. นี่เรียกว่าเวรกรรมที่ทำไว้ตามสนองนี่แหละของแท้ ชาวบ้านเขาระเบิดออกมาจากภายในเขาเองว่า 9 ปีรัฐบาลลุงตู่ที่ว่าไม่ทำเอี้ยอะไรเลย มีแต่บ้านเมืองถอยหลัง ประชาชนอดอยากนั่นนะเมื่อผลักลุงตู่ออกไป เอาเพื่อไทยระบอบทักษิณเข้ามา แค่ 9 เดือน 10 เดือน ชาวบ้านก็ตาค้างสว่างโพร่ง เมื่อนรกชัดๆมาเยือน รัฐบาลเศรษฐาเพื่อไทย วันนี้ทำเอี้ยอะไร มึงไม่กู้500,000 ล้าน มึงบริหารประเทศไม่ได้เลยใช่ไหม ประชาชนจะอดตายอยู่แล้ว ทุย ไหนบอกว่าเก่ง ผมเติมข้อมูลทางด้านตลาดทุนให้หน่อยก็ได้ ตั้งแต่มกราถึงมิถุนาแค่ครึ่งปีแรกของปี 67 ต่างชาติขายทิ้งหุ้นไทยต่อเนื่องทุกวันตลอด 6 เดือน ขนเงินออกจากตลาดทุนไทยไปแล้วกว่า 1.17 แสนล้านบาท เหตุผลเดียวที่ต่างชาติขนเงินกลับเพราะไม่มีความเชื่อมั่นในรัฐบาลนี้ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่การโหยหาด้วยต้องการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้กลับมาเป็นนายก แม้ยังมีสิทธิ์ตามกฎหมายในฐานะนายกตามบัญชีเลือกตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติก็ตาม แต่พูดให้สะดุดคิด ทองแท้ปิดหลังพระ แม้ไม่ได้ไหลออกไปข้างหน้าให้คนเห็นทองก็คือทอง ด้วยผลงานบริหาร9ปีที่คนด่ากันถึงวันนี้ ทองไหลไม่ไหลออกมาผมไม่รู้ รู้แต่ว่าชาวบ้านเขารู้เขาเห็นเขาสัมผัสรับรู้ได้แล้ว ในสิ่งที่พลเอกประยุทธ์เพียรทำเพียรสร้างไว้ให้กับสังคมชาติ แต่ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลเพื่อไทย เพราะความเป็นขี้เถ้าเศรษฐานั่นแหละ ช่วยขจัดสนิมโจรที่จับทองลุงตู่จนหมองมา9ปี ให้ไฟฟ้าราคีสลายไป ในความเป็นทองในเนื้อ ก็ไม่จำเป็นให้ใครต้องมาปิดทองในทองอีก คนปลายซอย ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
ผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้าซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลกเพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำมีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจ สอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ